สวัสดีค่ะ เพื่อนๆกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมดิฉันซึ่งมีน้ำหนักตัวที่มากแล้วก็ทำไมถึงได้วิ่งเร็วได้ขนาดนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะดิฉันนางสาวธารวิมลเทียนสว่างโปรแกรมวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันมี แบบฝึกการวิ่งเร็ว มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ แบบฝึกที่1นะคะแบบฝึก การสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ หลักๆของร่างกาย กล้ามเนื้อส่วนที่1ก็คือกล้ามเนื้อต้นขากับกล้ามเนื้อสะโพกนะคะเราจะมีวิธีฝึกได้ดังนี้ค่ะคือการก้าวขาไปด้านหน้ายกขาก้าวขาไปด้านหน้า แล้วก็ดึงกลับมา ทำแบบนี้นะคะ ทำสลับกันซ้ายขวา สำหรับท่าที่2นะคะ คือการบริหารกล้ามเนื้อ สะโพกและต้นขาด้านนอกค่ะ เราจะก้าวยกขานะคะเหมือนท่าเมื่อกี้เลยค่ะแต่ว่าเราจะก้าวขาไปด้านข้าง แล้วก็ดึงตัวกลับมาค่ะ ทำสลับกันซ้ายขวานะคะ ค่ะท่านี้จะเสริมบริหารความแข็งแรงให้กับขานะคะ ค่ะสำหรับท่าต่อไปนะคะท่าที่3ไม่ยากเลยค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นการก้าวขาไปด้านหลังแล้วก็ย่อตัวลง เล็กน้อยแบบนี้ค่ะ1ทำสลับกันซ้ายขวาเหมือนเดิมนะคะ ส่วนนี้เราจะได้ส่วนน่องด้านหลังทั้งหมดนะคะ เพื่อนๆลองทำดูกันก็ได้นะคะว่าส่วนนี้จะได้มากๆเลยค่ะ ท่าต่อไปนะคะคือท่ายืนงอเข่าธรรมดามากเลยค่ะเพื่อนๆทำได้แน่นอนท่านี้ นะคะลองดูด้านข้างก็ได้ค่ะเราจะยืนตรงก้าว ขาออกจากกันเล็กน้อยนะคะแล้วเราก็จะย่อตัวโดยทิ้งก้นไปด้านหลังเนี้ยค่ะ1 ท่านี้ไม่ยากค่ะ ก็จะได้ส่วนขาลงไปเช่นเดิมเหมือนกัน สำหรับท่าที่5นะคะคือการเขย่งตัวกระตุกเข่าค่ะ ปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ ค่ะดิฉันหวังว่า ท่าแบบฝึกการวิ่งเร็วทั้งหมด5ท่าเนี่ยจะให้เพื่อนๆได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้แล้วก็นำไปใช้ปฏิบัติจริง สามารถทำได้จริงอย่างที่ดิฉันบอกได้นะคะเพราะว่าน้ำหนักไม่เป็นอุปสรรคในการวิ่งค่ะขอบคุณค่ะ